สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมในอเมริกา แคนาดา 阿拉斯ก้า ฮาวาย เอฟ ซี แม่มดกัญชาเจ้าวันนี้จะมาแนะนำ สมุนไพรนะคะ เป็นสูตรใหม่ก็คือ CANNAMIN Cloud หรือว่า Can Cloud ค่ะ ก็เป็นตัวที่เราจะเพิ่ม formula เพิ่มโดสเข้าไปในนำสมุนไพร มาใช้เพิ่มขึ้นเพื่อจะเสริมสร้าง นะคะทำให้ร่างกายของเราเข้มแข็งขึ้น แล้วก็มีแบบว่าภูมิคุ้มกันนะคะ เพื่อนำมาเข้ากับสถานการณ์ตอนนี้เลย เป็นตัวสมุนไพร สูตรและความเข้มข้นเพื่อช่วยต่อต้านนะเจ้าช่วยต้านอีนางไวรัส อู่ฮั่นแล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันร่างกายให้เยอะที่สุด โดยที่เราเพิ่มตัวมิลลิกรัมของ ซี บี ดี เพิ่มขึ้น แล้วก็เพิ่มสมุนไพรอื่นๆ เพิ่มขึ้นอีก ซึ่งจากตัวเก่าเนี่ยมันจะมีตัว ซี บี ดี นะคะ มีอ่า ขมิ้น เอ่อแล้วก็มีน้ำมันมะพร้าว ตัวนี้นะคะ เราจะเพิ่มก็คือว่าเรามีขิง แล้วก็มีมะรุม นะคะ มี น้ำมันจมูกข้าวเพิ่มขึ้นนะเจ้าในกลุ่มของแกมมาซีเพื่อจะทำให้ มีการเสริมภูมิคุ้มกันแล้วก็ต่อต้านการอักเสบ ได้มากขึ้นนะคะ ซึ่งก็จะเป็นภาวะที่ทุกคน เเครียดมากนะคะ แล้วก็หาสมุนไพรเพราะว่ามันมามีทั้งวัคซีนมามีทั้งยารักษา ฉะนั้นมันเป็นสิ่งเดียวค่ะที่จะช่วย ป้องกัน ให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ก็คือการใช้สมุนไพร เท่านั้น ฉะนั้นวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ สิบห้า มีนาคมนะคะ เป็นวันที่เรา เอ่อออกมาเปิดตัวประกาศ ตัวของ CANNAMIN Cloud นะคะ Cloud นี่ก็ย่อมาจากโคโรนา แล้วก็ในส่วนของ formula ที่วันนี้ได้ไลฟ์ไปก็อย่างที่พวกเราเห็นนะคะ มันก็เพิ่มตัว ซี บี ดี ขึ้นมาเป็น สองพันห้าร้อย มิลลิกรัม แล้วก็มี ที เอช ซี อยู่ หนึ่งร้อย มิลลิกรัม ซึ่งก็จะเป็นตัว ใช้ประกบคู่แล้วก็ใช้ สำหรับคนที่แบบภูมิคุ้มกันบ่ค่อยดีนะคะ แต่ว่าสูตรนี้เราจะแนะนำให้ใช้เฉพาะตอนกลางคืน แต่ว่า ก็ยังเพราะว่าตอนนี้มันเป็นโรคใหม่สำหรับ โลกใบนี้เลยนะคะ เป็นโรคใหม่สำหรับโลกใบนี้ ฉะนั้นตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเอง ป้องกันตัวเองนะคะ ดูแลสภาวะ จิตและก็ดูแลร่างกายให้ดีที่สุดเจ้า ฝากไว้จากแม่มดกัญชาแคลิฟอร์เนียเจ้า